อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ต้องเจอโปรร้อนแรงกับรถคันนี้เป็นสภาพนางฟ้าของที่ร้านเลยนะครับ Isuzu Dmax นะครับ สุดยอดประหยัดน้ำมันคันนี้กระบะอันดับหนึ่งตลอดกาลของคนไทยเรานะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ สี่ ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดา แซด ดี ดี ไอ เครื่อง สามพัน นะครับ กับออปชั่นเต็มๆนะครับ เริ่มด้วยนี่นะฮะกุญแจอัจฉริยะ push start นะครับ ถือกุญแจไว้กับตัวกดเครื่องสตาร์ทได้เลยนะครับ มาพร้อม book service ครบๆ เข้าศูนย์ทุกระยะดูแลดุจลูกนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้หลายทิศทางนะครับ เดินเดินนะครับ เบาะหนังเดิมๆนะครับ สภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ รถคันนี้เราซื้อกันหน้าร้านเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยฮะต้องการราคาที่สูงมากๆ แต่ด้วยสภาพนางฟ้าแบบนี้ฮะปล่อยให้ใครได้ไปไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นรถของเฮียดี้นะครับ ลูกค้าเฮียดี้ต้องได้ไปฟังออปชั่นดีๆนะครับ เดือนนี้นะครับ ถ้าคุณจองรถคันนี้นะครับ แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ผมลดส่วนลดไปเลยเดิมทีเราตั้งขายอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไม่ขายเอาไป หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปเลย สามหมื่น บาททันทีและนะครับและนะครับ ช่วยผ่อนค่างวดให้ลูกค้า ห้า เดือน เดือนละ สามพัน บาท เติมน้ำมันเต็มถังนะครับ ห้า เดือนนะครับ ห้า รอบบินเอาไปเลยน้ำมันเต็มถัง ห้า เดือน ให้ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะครับ ตัดใจขายเลยนะครับ ลดกันสุดๆแบบนี้กับ Isuzu Dmax สี่ ประตู แซด ดี ดี ไอ นะครับ เครื่อง สามพัน ตัวท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นนางฟ้าประจำร้านเลยนะครับ อยากให้ลูกค้าได้รถสภาพดีๆ ราคาถูกๆไปใช้นะครับ เพราะที่นี่ Eddy Smart Car นะครับ ชื่อนี้ ที่คุณไว้ใจครับ